สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 19 เดือนธันวาคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับจะนำข่าวนะครับความคืบหน้านะครับทางตำรวจท่าขี้เหล็ก ได้มีการวิสามัญคนร้าย 6 คนนะครับที่อุ้มนักธุรกิจชาวจีน ไปเป็นตัวประกันนะครับ ตอนนี้ตัวประกันปลอดภัยแล้วนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางหน่วยเฉพาะกิจตำรวจเมืองท่าขี้เหล็กนะครับ ได้มีการบุกยิงปะทะเดือด ก่อนวิสามัญ 6 คนร้ายหลังก่อเหตุอุ้มนักธุรกิจชาวจีนเมื่อสัปดาห์ก่อน ตัวประกันปลอดภัยนะครับในครั้งนี้ จากกรณีเมื่อในวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดเหตุมีการลักพาตัวที่ร้านแลกเงินหน้าสาขา KPZ Bank ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากสำนักงานตำรวจท่าขี้เหล็กประมาณ 70 เมตร ในเขตหมู่บ้านแม่ของ เมืองท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา โดยถูกลักพาตัวเป็นชายชาวจีนอายุ 78 ปี ชื่อนายเหยินทินชาน หลังเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเส้นทางของกลุ่มคนร้าย ผ่านกล้องวงจรปิด CCTV และพบว่ากลุ่มคนร้ายเดินทางผ่านหลายจุด ก่อนจะไปพักที่บ้านหลังหนึ่งในเขตบ้านป่าสักนะครับ กระทั่งเมื่อช่วงเย็นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ หน่วยงานเฉพาะกิจได้บุกเข้าตรวจค้นบ้านดังกล่าว เพื่อจับกุมนะครับ แต่เกิดการยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มคนร้าย ทำให้ผู้ต้องสงสัย 6 คนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นทางฝ่ายทหารพม่าตั้งใจที่จะสังหารนะครับ ก็ดีนะครับ ก็คนร้ายเหล่านี้ทำการจับกุมคนอื่นแล้วนะครับ แล้วก็ไถ่เงินนะครับ เรียกค่าไถ่ที่หลังนะครับ อันนี้เป็นการกระทำของกลุ่มคนร้ายนะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ พบว่าเหยื่อถูกกักขังอยู่ในห้องภายในบ้านดังกล่าว โดยหน่วยปฏิบัติการนะครับ สามารถช่วยเหลือเขาออกมาได้อย่างปลอดภัย และเหยื่อเผยว่าเขายังไม่ได้ทานอาหารตั้งแต่ถูกจับตัวไปนะครับ โดยของกลางที่ยึดได้นะครับ เป็นปืนพกจำนวน 1 กระบอก ปืนยาว M16 จำนวน 1 กระบอก กระสุนจำนวน 21 นัด เชือกเกาะกระสุน 2 ตัว และแผ่นป้ายทะเบียนรถ 6 ชุด ยาเสพติดชนิดเม็ด 65,000 เม็ดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในกลุ่มผู้เสียชีวิตนั้นพบว่า 2 รายนะครับ มีเอกสารระบุตัวตนและใบขับขี่ ซึ่งระบุชื่อ จันเปี้ยง และเมาเมาอูนะครับ โดยพบว่าหนึ่งในนั้นเป็นพลเมืองท้องถิ่นของท่าขี้เหล็ก จากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เน้นย้ำว่าความสำเร็จในการติดตามกลุ่มคนร้ายครั้งนี้ ส่วนหนึ่งเกิดจากการใช้เทคโนโลยี CCTV ที่ช่วยให้การสืบสวนรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ประชาชนในพื้นที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม ที่เพิ่มมากขึ้นในเมืองท่าขี้เหล็ก เช่น การปล้น การลักพาตัว และการจี้ชิงทรัพย์ พร้อมเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการตรวจสอบและป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่อย่างจริงจังนะครับ ถือว่าเด็ดขาดนะครับที่ทางทหารพม่านะครับได้มีการสังหารอย่างน้อย 6 คน ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ